Throw your hands up if you with it. Drop it.
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหนูน้อยนักสัมผัส เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะเด็กๆ เกี่ยวกับการมองค่ะ เราใช้อะไรในการมองคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เราใช้ตาในการมองใช่ไหมคะ มองสิ่งของ มองสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ อย่างเช่น มองภาพต่างๆ มองโทรทัศน์ มองหนังสือ แล้วก็มองเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เรื่องที่สองค่ะ เกี่ยวกับการดมกลิ่น เราใช้อวัยวะส่วนไหนในการดมกลิ่นคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราใช้จมูกใช่ไหมคะในการดมกลิ่น ดมกลิ่นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ กลิ่นต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ มีทั้งกลิ่นเหม็น กลิ่นหอม กลิ่นที่เราชอบดมก็ต้องเป็นกลิ่นหอมใช่ไหมคะ กลิ่นหอมเช่นกลิ่นของดอกไม้ กลิ่นของอาหาร กลิ่นของน้ำหอมนะคะ ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการได้ยินเสียงค่ะ เราใช้อวัยวะส่วนไหนคะในการฟังเสียง ได้ยินเสียงสิ่งต่างๆคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้หูใช่ไหมคะ ฟังเสียงของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา อย่างเช่น ได้ยินเสียงของนกร้อง เสียงของเพลง เสียงคนร้องไห้ แล้วก็เสียงสัตว์ต่างๆนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการชิมรสค่ะ รสชาติที่เราชิมก็มีทั้งเค็ม หวาน มัน เผ็ด ใช่ไหมคะ เด็กๆชอบรสชาติไหนคะ เด็กๆใช้อวัยวะส่วนไหนในการชิมรสคะ ก็คือลิ้นนั่นเองใช่ไหมคะ รสชาติที่เราชอบชิมก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะ ผักผลไม้ ขนมหวาน น้ำหวานต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับการสัมผัสค่ะ เราใช้อวัยวะส่วนไหนในการจับสิ่งของคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เราใช้มือใช่ไหมคะ ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ ใช้มือหยิบสิ่งของต่างๆใช่ไหมคะ ใช้มือวาดรูปภาพเขียนหนังสือนะคะ เป็นยังไงมั่งคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหนูน้อยนักสัมผัสมาแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันเลยนะคะ เราใช้ตาในการมอง เราใช้จมูกในการดมกลิ่น เราใช้หูในการได้ยิน เราใช้ลิ้นในการชิมรส และสุดท้ายเราใช้มือในการจับสิ่งของต่างๆ ใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ